โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาสามทุ่มตรงนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับรับการมาเยือนของเบิร์นลี่รองบ๊วยครับแมนยูอยู่อันดับหกมีห้าสิบสามแต้มจากการชนะสิบหกเสมอห้าแพ้สิบสองเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาสี่ต่อสองนะครับเอริกเทนฮากยังเจอปัญหาผู้เล่นเจ็บเดิมๆนะครับวารานินเดเลฟพวกมาซียาวชอเมสันเมาส์พวกนี้ลงไม่ได้แน่ๆนะครับแล้วก็ในรายของมาคัสแรดฟอร์ดก็ต้องเช็คแต่ก็อาจจะลงไม่ได้นะครับดังนั้นสิบเอ็ดคนแรกอาจจะไม่เปลี่ยนเลยครับประตูโอนาน่าแบ็คขวาวาบิซาก้าดาโลทางซ้ายนะครับคู่เซนเตอร์คาเซมิโร่ต้องถอยมาเล่นกับแม็กไกวครับส่วนแดนกลางเนี่ยแม็กโชมิเนอาจจะได้เบียดอีริกเซนเล่นกับคอบบี้ไมนูนะครับส่วนแนวรุกกานาโชอันโตนี่บูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็หน้าเป้าราสมุสฮอยลุนนะครับนัดที่แล้วก็ยิงประตูได้เจอกับเบิร์นลี่รองบ๊วยยี่สิบสามแต้มจากการชนะห้าเสมอแปดแพ้ยี่สิบเอ็ดแต่ว่าเกมล่าสุดบุกชนะทีมบ๊วยอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาสี่ต่อหนึ่งนะครับแวงซองกอมปานีมีผู้เล่นเจ็บเป็นตัวเดิมๆนะครับประตูน่าจะเป็นมูริกเหมือนเดิมเกมรับนำโดยดาร่าโอเชียนะครับแดนกลางซานเดอร์เบอร์เก้จอชบาวฮิลพวกนี้ครับแนวรุกก็วิตินโยมีบูโน่ลาเซนนะครับกองหน้าลิวฟอสเตอร์โดยมีดาวิดโฟฟาน่าก็เป็นตัวสอดแทรกนะครับนัดแรกเจอกันแมนยูไนเต็ดบุกชนะ หนึ่งศูนย์ แน่นอนก่อนเกมแมนยูเป็นต่อแน่นะครับเอาง่ายๆแมนยูเนี่ยน่าจะพยายามรักษาโมเมนตัมต่อเนื่องนะครับกับการเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วเจอทีมท้ายตารางส่วนเบิร์นลี่เนี่ยล่าสุดตอนนี้ตามหลังฟอเรสต์สามแต้มนะครับในการหนีตกชั้นแล้วเหลือสี่นัดดังนั้นทุกเกมจากนี้ไปมีความหมายนะครับอย่างไรก็ตามครับแมนยูเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อเนื่องครับแถมเบิร์นลี่ต้องพยายามเปิดหน้าแรกจะมารับตลอดก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องการแต้มครับดังนั้นน่าจะเข้าทางแมนยูไนเต็ดด้วยครับแล้วก็แมนยูน่าจะเรียกความมั่นใจจากเกมชนะเชฟยูมาได้นะครับเกมแบบนี้วัดใจแมนยูไนเต็ดในโอลด์แทรฟฟอร์ดดีกว่าการันตีชนะแน่ครับการันตีหนึ่งประตูไปลุ้นประตูที่สองนะครับให้เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย